สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้สิมาแกะบักเกาลักให้เบิ่งเด้อพี่น้อง วันนี้เราจะมาแกะเกาลักนะคะทุกคน น้องเพิ่นเอาเกาลักมาฝากพี่น้อง แม่นแน่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มีแต่หน่วยบักเป้งๆ เลย เกาลักที่เขาขั่วขายตามงานเนาะ บ้านเฮาแพงขนาดเลยเด้พี่น้อง แพงคักเด้ แต่ว่าอยู่นี่นั่น มันหล่นเต็มดินเลยเด้ เขาเจ้าไปเก็บมาพี่น้อง มีแต่หน่วยบักใหญ่ๆ หน่วยบักปับปากอาเลย ต้มประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือ 30 นาทีนี่แหละ เพราะว่าแช่น้ำไว้ อันเฮาบ่มีแนวขั่วเนาะพี่น้อง เฮาบ่มีแนวขั่วคือเขาเจ้า เฮากะเอามาต้มเอา มันกะคือในบักหมี่บ้านเฮาแหละพี่น้อง คือบ่ คือในบักหมี่บ้านเฮาบ่พี่น้อง มันนั่งติดแหม มันติดเปลือกแหม หวานคัก มันหวานๆ คือในบักหมี่บ้านเฮาเลย หน่วยบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง เกาลัก หล่นเต็มดินเด้อพี่น้อง อยู่นี่นะ เขาเจ้าเก็บเอา คันบ้านเฮานั่น หน่วยเดียว 200 300 อยู่นี่เตะถิ่ม แต่มันก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง ขอบคุณน้องเพิ่นหลายๆ เนาะจ้ะ ที่เอามาฝากเนาะ ไปไสก็ยังคิดฮอดคิดถึงอ้ายอยู่ตลอดเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ แล้วก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละ เกาลัก หน่วยใหญ่คัก <laughs> สวัสดีจ้า